กลับมาอีกแล้วนะครับทุกคน
วันนี้มีอัปเดตใหม่ล่าสุดเยอะมากเลยขอบอก
ใช่แล้วมีตัวแปลกๆด้วยเดี๋ยวขอเปิดให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะ
ไหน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 มีตัวอะไรมั่งขอดูหน่อย
นี่เลย เอ๊ะ คุ้นๆอยู่นะสองอันเนี้ย
โอ้อันนี้รู้อันนี้รู้
อะไรอ่ะ
ครอบครัวบานบาน
เฮ้ย เออจริงด้วย โอ้ แล้วก็อันนี้ของเก่าที่ยังหาไม่เจออีก3อัน วันนี้พี่เอกจะตามหาให้ครบเลยนะทุกคน
สุดยอดไปเลยนะเนี่ยมี SCP แล้วก็มีครอบครัวบันบันด้วยอ่ะนี่จำได้เลยบันบาลีน่า
รู้สึกว่าเขาจะอยู่รอบเกาะเลยนะคราวนี้
โอ้มีหลายโตที่เราจะต้องตามหา
เอาละเริ่มจากการไปตามหาทางนี้เลยดีกว่าพี่ฝนมาเร็วเข้า
คำใบ้เขาบอกว่าไงอ่ะ
อยู่บนรางรถไฟ
รางรถไฟงั้นเหรอ
บอกมาแค่นี้เองจะรู้เรื่องไหมเนี่ย อยู่แถวแถวรางรถไฟ
รางรถไฟตรงไหนเอา
อ้าวเจอแล้ว
โอ้โหเจอง่ายเจอได้มากเลยนะเนี่ยขอบอก
อันนี้ต้องเป็นบันบาลีน่าแน่นอนพี่เอกคิดว่า
ใช่แล้วสีชมพูหวานแหวว
เฮ้ยเหมือนเลยพี่ฝน
ใช่เลยต่างหาก
ใช่เลยเหรอ
ใช่แล้วเปิดให้ดูหน่อย
นี่ไงรถไฟบันบาลีน่า
นี่ไงมีโบสีชมพูตะมุตะมิน่ารัก
ใช่แล้วตาทำไมตาเขาเป็นสีชมพูอ่ะ
เอาก็เขาสีชมพูไง
อ๋อเขาเป็นตัวสีขาวแล้วก็เป็นโบสีชมพูนี่เอง
ถั่วต้ม
โอ้โหเท่นะเนี่ยตัวสีขาวไม่ค่อยจะมีด้วย
สุดยอดเลยน่ารักตะมุตะมิ
เอาละเราไปตามหาตัวอื่นกันต่อดีกว่าพี่ฝน
ไปเลยไปเลยคำใบ้เขาว่าไงมั่ง
มีหลายที่นะแต่ว่าเอ้ย ไม่ต้องตามแล้วเจอละ
เจอตรงไหนเหรอ
เจอตรงหน้าต่างของโรงนากำลังจะเปิดขึ้นมาดูพอดี
โอ้ข่าวนี้เราหาง่ายนะความจริงแล้วอ๋อรู้แล้วทำไมถึงหาง่าย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราหามาเกือบหมดแล้ว
เราหาเกือบหมดแล้ว
<laughs> มันก็เลยไม่มีซอกไหนที่เราจะต้องแบบตามหายากๆอะนะ
เฮ้ยเขามีบันไดเพิ่มตรงนี้ด้วยเหรอ
เขาอัปเดตมาใหม่
งั้นเราเก็บเลยนะปั๊บ
เก็บมาเลยได้อะไรมาขอดูหน่อย
อันนี้ อ๋อ คอมพิวเตอร์
ฮะ
คอมพิวเตอร์
ตู้คอมพิวเตอร์สีเหลืองเหรอ
ใช่ คอมพิวเตอร์รุ่นเก่าที่บ้านพี่เอกเคยมีแต่ไปไหนไม่รู้อ่ะ
โอ้ต้องอนุรักษ์ไว้หรือเปล่า
อยากจะอนุรักษ์ไว้เหมือนกัน เมื่อก่อนเห็นตู้แบบโค้งๆยาวๆอ่ะ
อ๋อเกิดทันด้วยเหรอ
เกิดทันดิปะโถเอ้ย ของพ่อละมั้ง เอาละไปดูตรงอื่นกันต่อดีกว่าทุกคน
เอางั้นไปกันต่อดีกว่าทุกคน
ตรงนี้จะอยู่ที่หมู่บ้านแล้วก็ที่ Scary House ด้วย
ไหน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 ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เฮ้ย เดี๋ยว
อะไรเหรออะไรเหรอ
นะ เจอตรงนี้ด้วยพี่ฝน
โอ้ไหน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 
ตรงนี้มีด้วยเหรอ
หัวนี่สีเขียว
สีเขียว อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้เหมือนที่เราวาดรูปเลย
แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรอ่ะพี่ฝน
เหมือนที่เราเล่นวาดรูปไง
งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูตรงหมู่บ้านนั่นก่อนดีกว่านะ มีบ้านผีสิงข้างบนนั่นน่ะ
หมู่บ้านไหนอ่ะ
เขาบอกว่าอยู่บริเวณหมู่บ้าน แล้วก็อยู่บริเวณบ้านผีสิง
งั้นเราก็รีบขึ้นไปดูกันดีกว่า
น่าจะมีอย่างน้อยก็ น่าจะ1อะนะมาเร็วเข้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อยู่ไหนแล้ววะ
อยู่นี่ไง
วิ่งช้าจังเลย
เหนื่อยเหนื่อยเริ่มเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวเก็บคบเพลิงไปด้วยจะได้สว่างสวายเฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้พี่เอกเห็นอะไรแวบ
นี่เราจะเข้าไปข้างในเหรอ
ๆไม่เข้าสิเขาบอกว่าอยู่ข้างนอกอ่ะ
อยู่ข้างนอกเหรอ
ใช่เมื่อตะกี้พี่เอกเห็นอะไรแวบๆใช่แล้วอยู่ตรงไหนเนี่ยนั่นไงอยู่นั่นไง
เห็นอะไรที่หางตา เห็นแม่บอกแล้วมีที่หางตาจริงด้วย
เจอแล้วว้าว
เปิดเลย
เฮ้ยสีสวยเหมือนกันนะเนี่ย
เก็บได้อะไรมา
ไม่รู้เหมือนกันอ๋อโอ้อู้เฮ้อตัวเนี้ย
อะไรอ่ะ
ที่อยู่ในบันที่เป็นนกอ่ะที่เป็นนกอ่ะ
อ๋อฟลามิงโก้
ไม่ใช่อะไรนะโออะไรโอพิเลียโอพิเลียนกโอพิเลีย
อ๋อโอพีเรียเบิร์ด
ใช่โอพิเลีย bird นี่เองโอ้โหนึกต้องนาน
นึกตั้งนาน
เอาละต่อไปจะไปตรงไหนดีนะ
<laughs> นี่ตัวนี้ตัวอะไร
อันนี้ไม่รู้เขาบอกว่าอยู่ในถ้ำอะนะอันนี้อยู่ตรงท่าเรือ
อ๋ออันนี้หน้าตาเหมือนถั่วเลยอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ถั่ว
ใช่เหรออันนี้เขาบอกว่าอยู่ตรงหมู่บ้านทางเหนือ
อันนี้ SCP
อันนี้อยู่ตรงบ้านที่โดนทำลายทางเหนือเพราะฉะนั้นเราจะไปที่ถ้ำก่อน
ถ้ำอ่ะ
ใช่เราจะได้ไม่ต้องไปทางรถไฟไงเพราะว่าไม่มีแล้ว
อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับถ้ำ
อ้าวก็มีอยู่ในถ้ำหนึ่งโตไงพี่ฝน
เอาเหรอ
ตรงนี้มีไหมเนี่ย
ตรงนี้ไม่เห็นน่ะ
ไม่มีไม่มี อุ้ยไม่มี เขาบอกว่าหลังหมู่บ้านน่ะ
หลังหมู่บ้านก็แถวๆนี้เหรอมั้ง
นี่ไงภูเขาหลังหมู่บ้านน่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่มีอ่ะ หรือว่าดูผิด
ไม่มีอ่ะ
แต่คำใบ้เขาบอกว่าภูเขาหลังหมู่บ้านนี่ไม่ใช่ภูเขาเหรอเนี่ย
หมู่บ้านตรงอื่นหรือเปล่า
จริงแฮะ เดี๋ยวขอดูตรงนี้อีกนิดนึงนี่ไงภูเขา ไม่มีพี่ฝน
มีภูเขาทั้งหลายลูกเนี่ยจะเป็นข้างหน้าหมู่บ้านก็ได้
อันนี้มันหลังหมู่บ้าน
หน้าหมู่บ้านมั้ง
อ๋อผิดภูเขาหลังหมู่บ้านทางเหนือก็จะต้องเป็นหมู่บ้านใหม่
เห็นหรือเปล่า
มีภูเขาด้วยเหรอ
มีทุกที่อ่ะ
เหรอเอางั้นเดี๋ยวเราไปดูในถ้ำกันก่อนพี่ฝนมาทางนี้เร็ว
ถ้ำอยู่ตรงไหนไปใกล้สุดอ่ะ
ทางนี้ไงตามมานะตามมา
ตามไปนะตามไป
มาเร็วเข้า
กำลังตามไปนี่ก็เรียกจัง
นี่เราจะต้องวิ่งตัดเข้าไปผ่านเข้าไปทางนี้
ตัวเองวิ่งเร็วกว่าพี่ฝนจะวิ่งไปดุกดิกดุกดิกดุกดิกกว่าจะถึงอ่ะ
เราก็พยายามวิ่งให้มันเร็วๆแล้วกันมาทางนี้เร็วเข้าเร็ว นี่ ต้องวิ่งผ่านคุณลุงคนนั้นนะระวังอ่ะ
โอ้คุณลุงคนนี้น่ากลัว
เฮ้ยเร็วเข้าเร็วเข้า
เฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้โหพี่ฝนโดนไปแล้วหนึ่งครั้งอ่ะนะ
ทางนี้ทางนี้พี่เอกจำได้ว่าในนี้มีแน่นอน
เลือดลดไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ลองลงไปดูข้างล่างกันก่อนเพราะว่าข้างบนดูมาหมดแล้ว
ข้างล่างไหนอ่ะ
ข้างล่างนี่ไง
เอาแล้วไม่ไปตรงห้องลับเหรอ
ห้องลับน่าจะหมดแล้วล่ะพี่ฝน นี่เจอแล้ว
ไหนอ่ะ
นี่โอ้โหนี่ไงสียังกับสับปะรดเลย
โอ้อันนี้สีสวย
เฮ้ยใช่จริงด้วยคุณสับปะรดเหรอ
ฮะใช่เหรอ
หน้าตาเขาเหมือนสับปะรดยังไงก็ไม่รู้อะนะ
เออก็หน้าตาดีเหมือนกันเอาหายไปไหนเลยอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นถ้ำทางเหนือเอ้ยไม่ใช่หลังภูเขาทางเหนือแล้วก็ท่าเรือ ไปหมู่บ้านทางเหนือกันพี่ฝน
ไปตามไปนะตามไป
โอ้โหเพื่อนมาหากันเต็มเลยเพื่อนนี่กระโดดขึ้นกระโดดลงแสดงว่ายังไม่ได้ ตามมาตามมาออกทางนี้นะ
ออกทางปากถ้ำเนี่ยเหรอ
ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อยู่เนี่ยวิ่งตามอยู่
ตามมาตามมานั่นไงหมู่บ้านทางเหนือเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาเร็ว
ก็รอกันมั่งก็ได้นี่นา
คราวนี้เราจะต้องวิ่งไปตรงภูเขาแล้วภูเขาหลังหมู่บ้านมันมีที่ไหนล่ะ อ๋อรู้แล้ว อาจจะไม่เรียกว่าภูเขาก็ได้นี่
อาจจะเรียกว่าสันเขา
สันเขา ทำไมมันดูฟังดูแปลกๆนี่มาทางนี้มาทางนี้
ก็สันเขาที่มันจะแบบเล็กกว่าภูเขาหรือเปล่า
เจอแล้วโอ้โห
อ๋อนี่ไง
หลังถ้ำนี่เอง
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
มันก็ดูเป็นภูเขาเหมือนกันนะเล็กๆอะนะ
อันนี้สีสวยเหมือนถั่ว
อันนี้คือถั่วเหรอ
หน้าตาเหมือนถั่ว
ใช่ถั่วจริงเหรอ
ถั่วนี่ไงถั่วที่เราถั่วต้มอ่ะ
ถั่วต้วมมาเหรอ
ใช่ถั่วต้มอ่ะ
อันนี้อยู่ตรงหมู่บ้านบ้านที่โดนทำลายทางเหนือ ไปบ้านหลังนั้นนะที่เราพยายามคลานเข้าบ้านอ่ะ
ความจริงแล้วมันกระโดดเข้าไป
เราไม่รู้ไงว่าข้างบนมันมีช่องให้เรากระโดดลงไป มาเร็วเข้าทางนี้อึ๊บ
ฮึบฮึดึบฮึดึบฮึดึบ
มา ถึงแล้วทางนี้เร็วเข้าทางนี้ทางนี้
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหถ้าเราวิ่งไปตรงนั้นมีหวังโดนกัดแน่นอน
ต้องวิ่งอยู่ดีนะพี่ฝนไป
ไปเลยไปก่อนได้เลย
ไปละเดี๋ยวพี่เอกฉีกออกขวา
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ฝนโดนไปแล้วหนึ่งครั้ง
ก็ยังอุตส่าห์โดนอยู่ดีนะเนี่ย
เร็วเข้าเร็วเข้าถึงยัง
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ้เขาตามมาใหญ่เลย
ข้างหน้านั่นไงเห็นแล้ว
นี่ไงนั่นไงเจอแล้วโอ้โหเจอง่ายแฮะคราวนี้
เจอง่ายก็ดีแล้วล่ะทุกคน
เฮ้ยพี่ฝนตรงนั้นอีกหนึ่งใบ
ตรงไหนเหรอ
นั่นไงหลังท่าเรือ
โอ้นี่ไงตัวใหม่ SCP จริงด้วย
เหรอโอ้ทำไมคราวนี้เราเจอเร็วจังงั้นเรากระโดดลงไปเลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เลื่อนรถ
ทำไมอ่ะ อ้าวครั้งที่แล้วลงได้อ่ะ
เดี๋ยวรอที่นั่นก็แล้วกันนะตามมานะตามมา
โอเคครั้งที่แล้วลงได้ครั้งนี้ทำไมลงไม่ได้แล้วอ่ะ
ต้องนั่งเรือมาเปล่า
เออครั้งที่แล้วเราวิ่งไปทั่วทะเลเลยไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวควบม้าไปแป๊บเดียวฮึบฮึบฮึบนี่ทะลุ
เดี๋ยวรออยู่แถวนี้นะ
จะถึงแล้วแล้วทำไมม้าพี่เอกต้องมาวิ่งบนรางรถไฟ <laughs> ถึงท่าเรือแล้วพี่ฝน มายังอ่ะ
กำลังวิ่งมา
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เนี่ยพี่เอกเจออยู่ตรงเนี้ยเร็วเข้า
กำลังตามไปเก็บก่อนได้เลย
งั้นเดี๋ยวเดินลงไปเก็บก่อนนะ
ระวังให้ดีนะ
ฮึบ มาเร็วดิ
นี่ไงกำลังมาอยู่นี่ไง
นี่เก็บแล้วรีบกระโดดขึ้นมาโอ้โห
โอ้โหเสียเลือดไปครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
โอ้โห ครึ่งหนึ่งที่ไหนจะหมดอยู่แล้ว <laughs> เอาละเดี๋ยวลองเปิดดูเลยดีกว่าว่าตัวที่ได้มาวันนี้มีตัวอะไรบ้าง
เกือบไป อันนี้คืออะไร
ไม่รู้เดี๋ยวก่อนพี่ฝน
ฮะ
755นี่เขาให้หวยเราอยู่หรือเปล่าเนี่ย
มีหมายเลขอันนี้หรือเปล่าสควิดเกมเหรอ
ฮะไม่ถึงมีแค่256คนไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้สิ
เอาละตัวอะไรไม่รู้หน้าตาเหมือนเตาแก๊สเหมือนกัน <laughs> เอาละไปดูตัวต่อไปบานบาริน่าเราเปิดไปแล้วแล้วก็อันนี้ใครอ่ะ
SCP แต่ว่าหมายเลขอะไรจำไม่ได้แล้ว
SCP จริงเหรอ
ใช่แล้วอันที่หน้าตาเหมือนถั่ว
อันที่หน้าตาเหมือนถั่วด้วย
<laughs>
แล้วก็อันนี้ใครอ่ะ
อันนี้ถั่วต้ม
ถั่วต้มไหนอ่ะ
อ๋อเนี่ยแหละถั่วต้ม
ใช่เหรอ
หน้าตาคล้ายๆถั่วต้ม
ถั่วลิสงต้มมาเหรอ
ใช่แล้ว
เออจริงเหรอ เอาละ ตัวต่อไปนี่เลยนก
อันนี้โอพีเลียเบิร์ด
โอพีเรียเบิร์ดโอ้โหเหมือนเลยพี่ฝนมีปีกด้วยดูดิ
บินให้ดูหน่อย
บินไม่ขึ้น แควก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 บินไม่ขึ้นบินไม่ขึ้นน่ะ
ก็อันนี้ไปก็แล้วกันขับไปบนรางรถไฟ
มาได้แค่นี้แหละเดินต่อไปไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเอาตัวอื่นมาเปิดบ้างดีกว่า
นกโอพีเลียสีสวยอ่ะ
อันนี้เราไม่ได้เก็บมาครั้งที่แล้วตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้เหมือนที่เราวาดรูปเล่นกันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันปุ่มจอยเกมพี่ฝน
เกมกดเหรอ
จอยเกมอ่ะเกมพวกเครื่องเพลย์พวกอะไรพวกนั้นน่ะ
โอ้อย่างนี้นี่เอง
โอ้ งั้นอีกโตหนึ่งก็จะเป็น คีย์บอร์ดใช่ไหมล่ะอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
คอมพิวเตอร์
เออเป็นคอมพิวเตอร์เรียกผิดอันนี้เป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์สีเหลืองมาเลย <laughs> หน้าตาตลกนี่ชะมัดเลยแล้วก็มีใครอีกที่ยังไม่ได้เปิดอันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะเนี่ย
คราวที่แล้วที่เก็บมาได้อันนี้คือรถไฟแห่งแสงสว่าง
มันเหรอเอาละก็ตามหาจนครบหมดแล้วนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของพี่เอกแล้วก็พี่ฝนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุย
บุยบุย